สวัสดีครับนักเรียน นักเรียนคงจะทราบมาแล้วว่า ปรากฏการณ์ทางไฟฟ้าในธรรมชาตินั้น เกิดจากสิ่งที่เรียกว่าประจุไฟฟ้า วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันว่า วัตถุในธรรมชาติที่มีประจุไฟฟ้าจะกระทำต่อกันอย่างไร ก่อนจะเข้าสู่บทเรียน อาจารย์อยากให้นักเรียนทำอะไรเล่นๆแก้ง่วงสักเล็กน้อย ผมจะให้นักเรียนหาเศษวัสดุที่มีน้ำหนักเบา เช่นตั๋วรถเมล์ เศษถุงพลาสติก มาทำให้เป็นชิ้นเล็กๆ แล้ววางไว้บนโต๊ะ หรือถ้าไม่มีจริงๆ ก็ดึงผมของนักเรียนเองมาใช้ก็ได้ ให้นักเรียนลองเอาด้ามปากกา หรือหวีที่ทำด้วยพลาสติก มาถูกับกางเกงหรือกระโปรงหลายๆครั้ง แล้วลองเอามาวางไว้ใกล้ๆเศษวัสดุที่เตรียมไว้บนโต๊ะ ลองดูนะครับว่ามีอะไรเกิดขึ้น นักเรียนลองทำเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ เศษวัสดุเล็กๆ ถูกดูดติดขึ้นมากับด้ามปากกาหรือหวีพลาสติกใช่ไหมครับ ก่อนหน้านี้นักเรียนคงจะทราบมาแล้วว่า วัตถุที่มีประจุเหมือนกันจะผลักกัน และวัตถุที่มีประจุต่างกันจะดูดกัน แต่เศษวัสดุเหล่านี้เป็นกลางทางไฟฟ้า ทำไมถึงถูกดูดขึ้นมาได้ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องนี้กันครับ หลังจากที่ได้ทำความเข้าใจบทเรียนนี้แล้ว นักเรียนควรที่จะตอบคำถามต่อไปนี้ได้ หนึ่ง ประจุไฟฟ้าในธรรมชาติสามารถสร้างขึ้นหรือถูกทำลายได้หรือไม่ สอง เราจะจำแนกชนิดของสสารโดยอาศัยสมบัติทางไฟฟ้าได้อย่างไร สาม แรงที่เกิดจากประจุไฟฟ้าเกิดขึ้นได้ด้วยวิธีใดบ้าง สภาพปกติของสสารโดยทั่วไปในธรรมชาติจะเป็นกลางทางไฟฟ้า โดยมีหน่วยย่อยที่เรียกว่าอะตอม ภายในอะตอมประกอบขึ้นจากอนุภาคที่มีประจุเป็นลบเรียกว่าอิเล็กตรอน วิ่งอยู่รอบนิวเคลียส ซึ่งประกอบด้วยโปรตอนและนิวตรอน ซึ่งมีประจุเป็นบวกและเป็นกลางทางไฟฟ้าตามลำดับ ผลรวมของประจุภายในอะตอมจะเป็นศูนย์ ในสภาวะที่เหมาะสมได้แก่ มีการขัดสีหรือเกิดความร้อนขึ้น อิเล็กตรอนในอะตอมจะสูญเสียให้แก่สิ่งแวดล้อมได้ไม่ยาก เมื่ออิเล็กตรอนหลุดออก อะตอมจะมีสภาพทางไฟฟ้าเป็นบวก และถ้าอิเล็กตรอนที่หลุดออกไปนี้ ไปอยู่ในวัตถุอื่น วัตถุนั้นจะมีสภาพเป็นลบ แต่อย่างไรก็ตาม ประจุสุทธิของระบบยังคงเท่าเดิมเสมอ หลักการนี้เป็นหลักการสำคัญทางฟิสิกส์อันหนึ่งเรียกว่า กฎการอนุรักษ์ประจุ ซึ่งเสนอโดยนักวิทยาศาสตร์ชาวอเมริกันที่ชื่อว่าเบนจามิน แฟรงคลิน ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ที่กล่าวไว้ว่า ประจุไม่สามารถสร้างขึ้นใหม่หรือทำลายลงได้ ผลรวมของประจุบวกและลบในเอกภพจะต้องเท่าเดิมเสมอ การขัดสีวัตถุบางชนิดทำให้เกิดประจุไฟฟ้า แต่วัตถุทุกชนิดเมื่อขัดสีกันแล้วจะเกิดประจุไฟฟ้าหรือไม่ ขอให้นักเรียนลองคิดดู ก่อนอื่นผมจะใช้ปากกามาถูกับกางเกงก่อน เพื่อดูว่าจะเกิดแรงดูดระหว่างปากกากับเศษวัสดุหรือไม่ เห็นไหมครับ ปากกาดูดเศษกระดาษได้จริงๆ ถ้าเราเอาด้ามปากกาพลาสติกนี้มาใกล้ๆกับผิวหนัง เราจะรู้สึกสัมผัสถึงแรงทางไฟฟ้านี้ได้ ขอให้สังเกตด้วยว่าถ้านำด้ามปากกาในส่วนที่ไม่ได้ขัดสี มาพยายามดูดเศษวัสดุ จะเห็นว่าไม่เกิดแรงใดๆทั้งนั้น คราวนี้ลองใหม่ ลองใช้แท่งโลหะมาทดลองในลักษณะเดียวกัน จะเห็นได้ว่ามีผลที่แตกต่างกัน แท่งโลหะไม่สามารถจะดูดเศษวัสดุเหล่านี้ได้ อิเล็กตรอนที่อยู่ในโลหะสามารถเคลื่อนไปมาได้อย่างอิสระ เมื่อมองโดยรวมแล้วจะกล่าวได้ว่า เมื่ออิเล็กตรอนตัวหนึ่งเคลื่อนออกจากตำแหน่งเดิม ก็จะมีอิเล็กตรอนอีกตัวหนึ่งเคลื่อนที่มาแทนโดยทันที แต่อิเล็กตรอนในวัสดุบางชนิด เช่น พลาสติกหรือแก้ว ไม่สามารถที่จะเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระ จากข้อมูลที่กล่าวมานี้ ให้นักเรียนอภิปรายกับเพื่อนๆและอาจารย์ผู้สอน เพื่อหาคำอธิบายว่าเหตุใดแท่งโลหะจึงไม่สามารถดูดเศษวัสดุได้สำหรับวัสดุที่ยอมให้อิเล็กตรอนเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระ ซึ่งได้แก่โลหะชนิดต่างๆ เรียกว่าตัวนำหรือ conductor ส่วนวัสดุที่ไม่ยอมให้อิเล็กตรอนเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระ เช่นพลาสติกหรือแก้ว เรียกว่าฉนวนหรือ insulator การทดลองได้แสดงให้เห็นว่า การขัดสีในลักษณะนี้ทำให้เกิดประจุบนฉนวน แต่ไม่ทำให้แท่งโลหะมีประจุสุทธิได้ ในกรณีของฉนวน เช่น ปากกาพลาสติก ที่ทำมาจาก พี วี ซี กับกางเกงที่ทอจากเส้นใยโพลีเอสเตอร์ เมื่อเกิดการขัดสีกัน อิเล็กตรอนจากกางเกงจะหลุดออกไปติดที่ด้ามปากกา เนื่องจากอิเล็กตรอนในฉนวนเคลื่อนที่ได้ยาก ด้ามปากกาเฉพาะบริเวณที่มีการขัดสีจึงมีประจุลบ เมื่อมีการขัดสีแท่งโลหะกับกางเกง อิเล็กตรอนในแท่งโลหะจะหลุดออกได้เช่นกัน แต่โลหะซึ่งเป็นตัวนำยอมให้อิเล็กตรอนเคลื่อนที่ไปในชิ้นโลหะได้ง่าย อิเล็กตรอนที่อยู่ใกล้เคียงจะเข้ามาแทนที่อิเล็กตรอนตัวนั้นทันที จึงไม่เกิดประจุสุทธิในบริเวณที่มีการขัดสี แต่การที่ด้ามปากกาที่มีประจุไฟฟ้าสามารถดูดเศษวัสดุที่เป็นกลางทางไฟฟ้าเกิดขึ้นได้อย่างไร เราอาจจะจินตนาการลักษณะของอะตอมในภาวะปกติได้ว่า มีนิวเคลียสอยู่ที่ศูนย์กลาง ท่ามกลางกลุ่มหมอกของอิเล็กตรอนที่กระจายตัวโดยรอบ ลักษณะที่สมมาตรเช่นนี้เองทำให้อะตอมเป็นกลางทางไฟฟ้าในทุกทิศทาง แต่เมื่อใดก็ตามที่ความสมมาตรนี้ถูกทำลาย ตัวอย่างเช่น เมื่อมีประจุบวกมาอยู่ใกล้ๆ อิเล็กตรอนส่วนใหญ่ที่อยู่ในอะตอมก็จะถูกดึงดูดให้มาออกันที่ฝั่งนั้น ขณะเดียวกันนิวเคลียสซึ่งมีประจุเป็นบวกก็จะถูกผลักไปยังฝั่งตรงกันข้าม ขณะนี้อะตอมไม่ได้อยู่ในสภาพสมมาตรอีกแล้ว ทางฝั่งที่ใกล้ประจุบวกจะมีสภาพเป็นลบมากกว่าฝั่งตรงข้าม เรียกว่ามีการแยกขั้วหรือ polarization เกิดขึ้น การแยกขั้วนี้ไม่เพียงแต่เกิดกับอะตอมเท่านั้น ยังเกิดกับโมเลกุลของสารอีกด้วย ตัวอย่างเช่น โมเลกุลของน้ำเป็นโมเลกุลที่มีขั้ว ในสภาวะปกติจะวางตัวอย่างไม่เป็นระเบียบ ทำให้ไม่แสดงสมบัติทางไฟฟ้า แต่เมื่อมีแรงทางไฟฟ้าจากภายนอกเกิดขึ้น โมเลกุลก็จะจัดเรียงตัวขึ้นใหม่ ทำให้มีการแยกขั้วดังเช่นที่เกิดในอะตอม ขอให้สังเกตว่าการแยกขั้วไม่ได้ทำให้สภาพทางไฟฟ้าของอะตอมหรือโมเลกุลเปลี่ยนสภาพไปอย่างถาวร สภาพการมีขั้วนี้มีอยู่เพียงชั่วคราวเท่านั้น จากความรู้นี้ผมอยากลองให้นักเรียนอภิปรายกับเพื่อน เพื่อหาข้อสรุปว่าเหตุใดเศษวัสดุจึงถูกดูดขึ้นได้ด้วยด้ามปากกาพลาสติกที่มีประจุ ทั้งที่เศษวัสดุนี้มีความเป็นกลางทางไฟฟ้า เมื่อนำด้ามปากกาที่ถูกับกางเกงแล้ว มาวางใกล้ๆกับเศษวัสดุเบาๆ จะเกิดการแยกขั้วขึ้นที่เศษวัสดุนั้น ไม่ว่าด้ามปากกาจะมีประจุบวกหรือประจุลบ เศษวัสดุด้านที่อยู่ใกล้กับปากกาจะเกิดขั้วตรงข้ามเสมอ ด้วยเหตุนี้จึงมีแรงไฟฟ้าดึงดูดเศษวัสดุไม่ว่าประจุบนด้ามปากกาจะเป็นชนิดใดก็ตาม เศษวัสดุทั้งชิ้นก็ยังคงเป็นกลางทางไฟฟ้าเช่นเดิมไม่เปลี่ยนแปลง การที่เศษวัสดุเกิดสภาพทางไฟฟ้าชั่วคราวเนื่องจากแรงภายนอกมากระทำเรียกว่าการเหนี่ยวนำไฟฟ้าหรือ electrostatic induction
มีเครื่องมือชนิดหนึ่ง ที่ใช้เพื่อตรวจสอบการมีอยู่และขนาดของประจุไฟฟ้าเรียกว่า อิเล็กโทรสโคป ซึ่งมีหลายแบบ โดยที่จะกล่าวนี้เป็นอิเล็กโทรสโคปแผ่นโลหะ ดังมีโครงสร้างที่แสดงไว้ในรูป สมมุติว่าเราเอาแท่งแก้วขัดถูกับผ้าสักหลาด แท่งแก้วนี้จะมีประจุบวก เมื่อนำมาสัมผัสกับจานโลหะของอิเล็กโทรสโคป อิเล็กตรอนจากแผ่นโลหะบางและก้านจะถ่ายเทไปยังแท่งแก้ว กระบวนการนี้ทำให้แผ่นโลหะบางและก้านโลหะ มีสภาพทางไฟฟ้าเป็นบวกทั้งคู่ แผ่นโลหะบางจึงกางออก ถ้าปริมาณประจุที่ถ่ายเทมีมาก แผ่นโลหะก็จะกางออกจากก้านนี้มากขึ้นด้วย ดังนั้นนอกจากอิเล็กโทรสโคปจะสามารถบอกถึงการมีอยู่ของประจุแล้ว ยังสามารถบ่งบอกถึงปริมาณประจุได้อีกด้วย และถ้าหากเราเอาแท่งแก้วที่มีประจุบวกแบบเดิมมาใช้ แต่คราวนี้แค่มาวางใกล้ๆจานของอิเล็กโทรสโคป โดยไม่เอาไปแตะ นักเรียนคิดว่าอะไรจะเกิดขึ้น คำตอบก็คือ แผ่นโลหะบางจะกางออก ทั้งๆที่ไม่ได้สัมผัสกัน ที่เป็นเช่นนั้น ก็เพราะมีการเหนี่ยวนำไฟฟ้าเกิดขึ้น เมื่อนำแท่งแก้วที่มีประจุบวกเข้ามาใกล้จานโลหะ ประจุลบจากก้านและแผ่นโลหะจะถูกดึงมาที่จานโลหะ ดังนั้นจึงเหลือประจุบวกมาออกันที่ก้านและแผ่นโลหะ ผลก็คือแผ่นโลหะก็จะกางออกเหมือนในกรณีที่มีการสัมผัส ด้วยเหตุนี้เราจะสังเกตได้อย่างหนึ่งว่า ในการเหนี่ยวนำไฟฟ้าตามตัวอย่างดังกล่าวนั้น ถ้าเราเอาแท่งแก้วออกห่างจากจานโลหะของอิเล็กโทรสโคป แผ่นโลหะบางจะหุบกลับที่เดิม ไม่เหมือนกับในกรณีที่มีการสัมผัส ที่แผ่นโลหะบางยังคงค้างอยู่ เพราะเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น ขอให้นักเรียนร่วมกันอภิปรายกับอาจารย์ประจำชั้นหน่อยครับมาถึงตอนนี้ นักเรียนคงเข้าใจเรื่องราวเกี่ยวกับประจุไฟฟ้ามากขึ้นแล้วนะครับ ซึ่งเราอาจจะสรุปบทเรียนได้ดังนี้ ประจุสามารถถ่ายเทระหว่างวัตถุ แต่ไม่อาจทำลายหรือสร้างขึ้นใหม่ เราสามารถแบ่งชนิดของสสารตามการนำไฟฟ้าได้สองชนิดคือ ตัวนำและฉนวน แรงทางไฟฟ้าระหว่างวัตถุสามารถเกิดขึ้นได้โดยไม่จำเป็นต้องมีการสัมผัส กระบวนการนี้เรียกว่าการเหนี่ยวนำไฟฟ้า
อาจารย์ขอให้นักเรียนจดจำคุณสมบัติทางไฟฟ้าที่ได้อธิบายไว้ในเชิงคุณภาพนี้ไว้ให้ดี บทเรียนหน้านักเรียนจะได้ศึกษาเกี่ยวกับแรงทางไฟฟ้าในเชิงปริมาณ สวัสดีครับ